สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมาพบกับช่อง Champ Giffarine อีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาตั้งค่าตามที่เห็นในรูปนะครับก็แตกต่างระหว่างภาพที่ 1 กับภาพที่2นะครับผมคือภาพที่ 1 จะไม่มีปุ่มแชร์โพสต์ไปยังสตอรี่หรือแชร์โพสต์ไปยังเพจนะครับผมแต่ในภาพที่ 2 นี้จะมีแชร์โพสต์ไปยังสตอรี่และแชร์โพสต์ไปยังเพจเราสามารถที่จะตั้งค่าอย่างนี้ได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับก่อนที่จะเข้าไปตั้งค่ากันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโพสต์ที่ผมยังไม่ตั้งค่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมให้เข้าไปที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วให้เลื่อนหาโพสต์ที่เราจะแชร์นะครับผมจะกดปุ่มแชร์ให้ดูนะ ลักษณะการยังไม่ตั้งค่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะไม่มีปุ่มแชร์ไปยังสตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตั้งค่าให้มีปุ่มแชร์ไปยังสตอรี่นะครับย้อนกลับไปที่หน้าหลักของเราเลยนะครับจากนั้นก็ไปที่3ขีดด้านบนเนี่ยนะครับกดเข้าไปครับพอเพื่อนกดเข้ามามันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งครับผม แล้วก็เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะครับผมให้เลื่อนขึ้นมาความเป็นส่วนตัวเนี่ยครับแล้วไปที่ โปรไฟล์และการแท็กครับกดเข้าไปครับผม เพื่อนๆกดเข้ามานะครับเพื่อนๆก็เห็นการดูและการแชร์นะครับผมไปที่หัวข้อที่3ครับอนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณไปยังสตอรี่ของตนหรือไม่นะครับตรงนี้มันปิดอยู่นะครับไม่กดเข้าไปนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับก็ให้เราไปติ๊กคำว่าใช่นะครับผมตรงวงกลมคำว่าใช่นะติ๊กเข้าไปครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับพอเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะครับเป็นคำว่าเปิดเลยนะในหัวข้อที่3นะครับก็เปิดแล้วนะครับเราไปดูที่โปรไฟล์หลักของเรานะครับว่าโพสต์ที่เราจะแชร์เนี่ยโพสต์ของเราเนี่ยที่จะแชร์นะครับเปลี่ยนยังนะครับมีปุ่มแชร์ไปยังสตอรี่ยังนะครับโอเคเราไปดูโพสต์นะครับผม ผมจะกดปุ่มแชร์นะ พอเรากดปุ่มแชร์เพื่อนๆเห็นไหมครับปุ่ม2ปุ่มนี้ก็มาเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถที่จะแชร์โพสต์ไปยังสตอรี่ของเราได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วครับก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ